สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะมาส่งปลาให้ FC ค่ะ ของเฮาจะมีเขียด เขียดแห้งนะคะนี่ เขียดแห้ง อันนี้ออเดอร์เต็มแล้ว แล้วก็ปลาแปบนะคะ ปลาแปบงามงามพี่น้อง พุ้นนะคะ นี่ชุดนี้ 150 บาท ชุดละ 150 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาวงค่ะพี่น้องค่ะ ปลาวงก็สวย ปลาวงงามงามนะคะ แล้วจะเป็นปลาหลดค่ะ อันนี้ก็จองหมดแล้วนะคะ ผู้ใดอยากได้ก็โอนเงินจองเข้ามา อันนี้จะเป็นปลาเสื่อมค่ะ ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อน ตัวงามงาม ตัวพอดีกินนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวสวย อันนี้ก็จองหมดแล้ว มื้อนี้เราก็จะมาแพ็คส่งลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใด FC ท่านใดที่ว่าสนใจนะคะ สนใจอยากกินปลาแห้งเนาะ ก็ทักเข้ามาได้ ยังบ่เบิดค่ะ มีหมูยอ มีกระบก มีปลาร้าตัว ปลาร้าตัวเดียว
นู่น ข้างๆ ปลาร้าปลานิลครับ
ปลาร้าปลานิล กระบก มีปลาร้าปลานิล
ปลาร้าปลานิล
เนี่ยจ้ะ
ตัวละ 50 บาทครับ กินได้เป็นอาทิตย์
สามตัว 100
ฮะ
สามตัว 100
สามตัว 100
FC สั่ง มื้อนี้เราจะมาแพ็ค ที่นี่กะรอนะคะ สำหรับรอบวันพุธเนาะ รอบวันพุธนะคะ ก็จะส่งอยู่ประมาณ 37 38 ออเดอร์นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันขอบพระคุณค่ะที่ว่าสั่งปลาแห้งมาเนาะ ผู้ใดอยากได้กะสั่งเข้ามาได้ที่ไลน์ ABB 2457 ABB 2457 นะคะพี่น้อง หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 064 831 0497 ค่ะ 064 831 0497 ค่ะพี่น้องคะ มาสอบถามราคาได้เนาะ อยากได้ปลาแปบนี่ฮู้บ่ว่าออเดอร์เท่าใดพี่หมก
เท่าไหร่
เกือบ 80 ชุด
โอ้โห แต่ว่า
80 ซะ เพราะว่าสั่งเพิ่มอยู่ ไอ้สั่งตากเพิ่มนะคะ
ปลาแปบมันมีช่วงนี้เท่านั้นนะครับ
แม่นค่ะ ปลาแปบนี่จะบอกได้เลยว่า มีแต่ช่วงหน้าหนาวค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ปลาแปบจะเป็นปลาที่ว่าแบบเวลาเฮากินน่ะ ทอดเนี่ยมันจะกรอบ พอกรอบปุ๊บเวลาเฮาเคี้ยวเนี่ยมันจะนุ่มในปาก สังเกตว่าเวลาเฮากินปลาแห้งเนี่ยพี่น้อง เวลากินปลาแห้งเนี่ยเฮาจะเจ็บเหงือกแม่นบ่ค่ะ เฮาจะเจ็บเหงือกเพราะว่ามันแข็ง แต่ว่าปลานี่นุ่มมาก บอกได้เลยว่ากินชุดเดียวบ่พอค่ะพี่น้อง ผู้ใดสั่งชุดเดียวไปนี่เสียใจแน่นอนค่ะ บอกได้เลยว่าต้องคืนมาสั่งซ้ำแน่นอน เนี่ย
มันแซ่บ ปลาแปบ มันแซ่บ
นี่เบิ่งข้างหลังเขา ผู้ลางคนถามว่า ปลาแปบนี่เป็นปลามีเกล็ดบ่เพิ่นว่าน่ะ เออ มีอยู่เด้ค่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ปลาแปบนี่เป็นปลามีเกล็ดบ่ มีค่ะ มีเกล็ด แต่ว่าเพิ่นเอาเกล็ดออกแล้วนะคะ นี่ สวยงามมากๆ
เกล็ดน้อยๆ ครับ ซ้ำมันบ่แทบ
เกล็ดน้อยๆ แทบจะบ่เห็นดอก
ครับ
แล้ว FC ถามว่าในหนึ่งชุดนี่มีหลายส่ำใด หนึ่งชุดนะคะ FC เบิ่งเด้อค่ะ นับเอาเด้อ สี่ค่ะ สี่
สี่ตอง
สี่ตองค่ะ หนึ่งชุดเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวเพิ่นจะไปไล่ผิด ลางเทื่อเพิ่นว่า เฮาพาซื้ออันปลาแปบแหน่สี่พวงจั่งซี้นะ เพิ่นเว้าเข้ามาจั่งซี้แบบ ลางเทื่อเฮาบ่เข้าใจว่าเพิ่นจะเอาสี่พวงหรือสี่ชุด อันเนี้ยคือชุดหนึ่งค่ะพี่น้อง ชุดหนึ่งมีสี่ตอง มีสี่ตองจั่งซี้นะคะ ชุดหนึ่งนี่กินได้ประมาณสองคนสามคนเลยทีเดียวเนาะ ก็อิ่ม แต่ว่าแพรวกับหมกนี่กินนี่
สองตอง
สมมุติว่าครอบครัวหนึ่งเนาะ ก็สิกินได้เทื่อละสองนี่แหละ ได้กินได้สองครั้งนะคะ อันนี้คือแบบออเดอร์เต็มหมดแล้วนะคะ
เบิ่งลังครับพี่น้อง เตรียมลังส่งแล้ว
ค่ะ อันสำหรับลังนะคะ อย่าฟ้าวหันไปหลาย <laughs> มันสิติดอันนั้น
บ่เป็นหยัง
<laughs> สำหรับลังแพรวก็ขออนุญาตเอาลังอันนี้ซะก่อน เพราะว่ายังบ่ได้เบิ่งลังอันในอันลาซาด้าอิหยังซี้นะค่ะ เฮายังบ่รู้เรื่องลังเทื่อ ก็นี่ นี่ค่ะ กระบอก กระบอก 1 โล ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ากระบอกนั่นราคามันบ่ตายโตแหม แต่ละรอบเนี่ยพี่น้องหาราคาถูกยากยากค่ะ
หายากละ
ระวังมือถืกอันนั่นกล่องเด้อน่ะ เห็นบ่ เออ ปลาหลดกะโตงามค่ะพี่น้อง โตงาม แต่ว่าก็ปะปนกันไปเนาะ น้อยแน่ใหญ่แน่ แต่ว่าสำหรับคนที่ว่ามักกินปลาหลดนี่ โตส่ำนี่จะพอดี โตส่ำนี่พอดีค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาเนื้ออ่อน ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมนี่จะโตส่ำนี่ก็กินแซ่บ โตส่ำนี้เนาะพี่มุกเนาะ นี่กินแซ่บพอดีค่ะพี่น้อง กรอบ กรอบ บอกได้เลยว่าแซ่บแล้วก็บ่เค็ม หลายๆ คนถามมาว่าปลาเนี่ยเค็มบ่ เออ บ่เค็มค่ะ รสชาติพอดีกลมกล่อมเนาะ เขียดก็คือกันค่ะพี่น้อง เขียดก็รสชาติดีคือกัน ทอดกรอบทุกอย่างค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราจะแพ็คของละ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สำหรับท่านใดที่สนใจเนาะ อยากได้ปลาแห้งก็อย่าลืมค่ะ ทักไลน์มา ABB 2457 นะคะ ABB 2457 แล้วก็โทร 064 831 0497 ค่ะพี่น้อง 064 831 0497 จ้ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้นี่ส่ำนี้ซะก่อน แพ็คของก่อนค่ะ
อ๋อ ของส่งบัดนี้
จ้า อ่ะ สวัสดีค่ะ